สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังหาโฮมให้พระเอกอยู่ครับ สุดยอดเลยครับ
อันไหนก่อนครับ
เออ
โอเค
นะครับ ตอนนี้เรากำลังหาที่อยู่ให้พระเอกดาวรุ่งดวงใหม่ ดาวรุ่งพุ่งสู่เมม
ครับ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  <laughs>
โอ้อยู่นี่โฮมอยู่อยู่ เออ คือคือคือ ไม่มีที่อยู่นะครับ เพราะว่ามันอาจ เออ เขาทาอยู่ นี่พี่น้องครับ ดาราเราก็ต้องอยู่แบบไฮโซหน่อย นี่ อุ้ย ดารา เย็นมากเลย หลังเวทีก็อยู่นี่ล่ะ เพอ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 ๆคนมาอยู่น้ำเล่าเต็มจังหน่อย เออ ปูมองได้เท่านั้นล่ะ ไม่ผมบอก จังนะฮะ จึงงูเหลือมรวยลายรวยลายว่าไอดาราเราต้อง ลูกพวกเขานี่เบนนี่ไหม เออ นั่นละ
ไม่หนีเลยบ่
เออ นั่นละปูซาดมานี่ แจ๋วมีขี่ปะล่ะฉันรอรอแป๊บนะครับพี่ เพราะว่ารีสอร์ทเราเพิ่งเปิดใหม่ เออ ไปปูสาดไปไปรีสอร์ทเราเปิดแล้ว เมื่อดาราเราอยู่รีสอร์ทนะครับผมร่มเย็นดอกเนาะเบนน่าเดโอ้โห เสื่องกันกันเลยตัว
ไร
ไป เข้าไป เข้าคอก น้ำก็มีกิน เรียบร้อยห้าสิบก็มี นอนหมูบอย่างเดียว
ฝากกระเป๋าไว้น้ำเด้อ
มีเงินบ่ล่ะ มีเงินจะฝากเราได้ แต่เราเคยเอาตัวบลอดอยู่ของเราหันเอายกโป้หน่อยดารายกโป้หน่อย
ขึ้นเลย
ดาราได้พี่
เอาไอ้นางเขาบอกเปลี่ยนสุดในในถุงดำอ่ะ ถุงอะไร เออลืม โอ้
หืม
บอกเอาสุดมาให้อยู่ไหม
เออ
ลืม
ฮึบ ฮึบ นี่คุณนะโอ้ยเล่นโทรศัพท์เบิ่งหนังโป๊ได้ป่ะนี่
อ่า
เมื่อดาราได้ที่พักแล้ว เราก็ไปหาลุยถ่ายคลิป ดาราหันหน้ามาดารา เอา
ไอ้ครับอยู่ผู้เดียวได้บ่
บ่ได้ก็ให้ซั่นน่ะตั่ว
บ่ได้ก็ต้องได้เด้อหาหมู่เดียวเด้อ
งู งูมา <laughs> โอ้ตะลุตนสู้ หิวข้าวหิวน้ำโทรนำเด้อ แล้วเราอยู่ในหอดแรงเขาขนมปังแล้ว
มันมีขนมปังอยู่
ซุมนี่เลาะถ่ายคลิปได้นี่ บ่ต้องสนใจนำเด้อซุมนี่ แต่เอาเป๊มาผูกนี่ก็ได้เบ็ด
ครับเดี๋ยว
จักหน่อยคนมาอยู่นำเราเต็มแต่บ่ ป๊าดหลังเวทีอยู่พี้เด้อ
โฮมหลายอยู่ครับ
อุ้ยจอดนี่ก็ได้เดะนี่
ของนี่บ่นี่บ่ฮะ นี่บ่
หือ
โฮมนี่นะ
อืม ห้องผ้าห่มอยู่
แต่บ่มีปลั๊กไฟว่ะ เนี่ยรถมาจอด
บ่ เผื่อเวทีเขาสิมาอัด
แต่บ่มีปลั๊กไฟ
สุดยอดเลยครับ
อืม อืมเพิ่นมาเกียบเพิ่นมาเกียบด้วยเนาะ
เออ มาเด้อพี่น้องมาม่วนนำกันมื้อแลงครับ หลายปีแล้วบ่ได้ บ่ได้มานี่ อันนี้คืออะไรนี่ หมอเหรอ มันเป็นหมอเหรอ คลินิกเหรอ ฮะ
เป็นที่ของร้านขายยา
เหรอ โอ้ คือร้านใหญ่แท้ มีแต่ อั่น ฝั่งซ้ายเดะมาซื้อหม้องนี้เต็มเลย
ขายส้มหรือเปล่าอ่ะ
อืม
ส้มยาว
ปรึกษาโดยเภสัช เออ ใช่ ๆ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  ร้านขายยาแบบใหญ่เลย มีแต่ ป๊าด บ่ทันมีไผมาอยู่
เก้าโมงแล้วนี่
หิวข้าวเด้อบาดนี้ โอ้ย ร้อน บ้านโคกสุวรรณครับ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ พรุ่งนี้ก็ที่นาแก่นะครับผม อย่าลืมมาหมวนน้ำกันเด้อพี่น้อง กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มีโฮมมองนี่มองเดียวล่ะ ถึงมานี่ก็โอเคได้นี่ เอา เดินรถดีกว่า เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม